ก็การสวัสด,ดีทุกคนเดยนะครับผมยี่กับผมเองเบสทางชีแนลครับผมนะอ่ะไฮสคูลเราต้องไปโรงเรียนกันแล้ววะ่ะไฮสคูลนี่มันคูลคนนะเราต้องไปโรงเรียนกันแล้วไป<อ>ไปไป<ร>ไปอยู่คูคูใจดีทุกคนเด็กๆก็มาซุกซนเราหน้าเรา,เราทุกคนชอบไปโรงเรียนหรือเปล่าอา้าวไปมเราไม่ได้ไปดิลเลยอา้อาวไปเมกายยังติดค้างอยู่พี่นั่นเอาไปเมย์ยหะพี่เป็นตากล้องอยู่แล้วเพราะว่าพี่มันจะมอง มองมาที่พี่อยู่แล้วกายดูคอยดูแล้วกันว่าเกิดอะไรข okay. okay. ึ้นบ้าหังโอเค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 น่าได้อยู่ในตรงนั้นหมดมีแค่เราโอเคโอเคโอเคเก๋เดดเดดใชไมือถือโอเคตอนนี้ตอนนี้โรงเรียนได้เอยู่ไหนขึ้นไหนขึ้นนี้ฝนกรด ฝนกรดทุกอยไปอยู่ในอยู่ในบ้านอยู่ในพื้นที่ร่มอย่าอยู่นอกข้างนอกเพราะมันจะกัดกินแต่มันก็กัดกินหลังคาได้ไห่บอกว่าเป็นไม่กายหลังคาั่วเรียกช่างมาซ่อมด่วนโอ้ยเรียกช่างมาซ่อมด่วนหลังคามันลวโอ้โอ้โอ้ฟ้าปลาลงมาอย่างนี้เลยติดกัน เขาไปเขาไป็นในห้องน้โอ้ m ม g o กเบลเราให้คิวเขาไปในห้องน้ำไอพวกนั้นมันเป็นอะไรกันนะไปอยู่กลางแจ้งนะมันไปจู่จีกันอยู่กลางแจ้งไปละพี่เขาไปในอยู่ในห้องน้ำไปชีบไปขี้คนอันนี้หลังคาเขาไม่มีห้องน้ำอันนี้มันห้องน้ำผู้หญิงต้องเข้าห้องน้ำผู้ชายนี่ผู้ชายเอาไปเลยมันมีเหลือหลังคาไว้ขี้ด้วยซ้ำ อยู่ขี้คนอื่นดูไงนะ <laughs> เธอนัง่งมัวแต่นั่งขี้อยู่ตายแน่ๆน,น,นั่งตรงนี้แล้วคับเออคุณพ่อครับพอดีผมมา,มาที่นี่ทำไมครับและอัอนนี่มึงไม่ใส่เสื้อผ้าไปต้องเซซ์ไว้ดื้อหิ้วเ,เราต้องเซเซ์น่าเกียดว่ะ เราห้ามดูคนที่เขาเรียกว่าอะไรอ้ยพวกคนคนเป๊ะฉันรอดมาได้อย่างมูดบีดรอดยังไงวะรอดยังไงไม่ให้ตายเอ้าเราก็อยู่ด้วยไหนเมื่อกี้เราอยู่ด้วยมันกินไ่ขึ้นชื่อจแสดงมันบักแน่เลยคือมันไม่ได้วาปกายไปแต่มันให้กายอยู่ที่นี่เพื่อเพื่อไม่จะเป็นจะต้องโดนโดนยพิบัติสินะยิ่งกายกายลงเงินใต้โตะเปาเนี่ย เราโชคดีขนาดนั้นเลยเหรอ,หรอดูดีๆอ่ะอะเข้ามาแล้วอยู่ในฟาร์มละ,ะวันนี้เรามาชาวนาทำฟาร์มเฮียเฮียโอวันนี้เรามาเลี้ยงมากันเถิดในว่ามาให้เลี้ยงเอากอนอาหารไม่ได้เอาฟรีดเฮ้ิโก็เกนโอ้ฟรีดเห้ิโก็เกนแล้วนี่จะชนเหล่าเราทำไมโอ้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 าว อะไรตกใส่หัวตูอากูตกที่สูงเออแล้วแล้วนั่นอะไรน่ะนะอ๋นนั่นคือรถทำฟาร์มนี่น่นก็คือฟามัวอันใหญ่ฟาร์ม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 โอ้ว่ากัาดีกแลยวเราอยู่บนเราอยู่บนหลังคาตกลงมาใครยะมอ2ยี่สิบกล่องก็ไม่หายเรื่อเดีวหมอหมอไม่อยู่ไปหาปู่ปู่ซักผ้าไปหายายาตะหมากกระเด็นใส่ปากอร่อยจังเลย แต่มันก็หายเลยฟิวเมื่อกี้เราอยู่บนหลังคาใช่ปะเราโดนในนั้นเต็มเต็มเลยอุกกาบาตอ่ะนี่พี่สูงหลังคาโอ้่ยพี่ดูเราอยู่ตรงไหนใช่ปะแล้วเรากายพี่ว่าหรูนี้มันไม่น่าจะเกิดขึ้นตามธรรมชาติแล้วพี่รู้สึกว่าลางไม่ดีมากเพราะว่าอุกกาบาตมันเริ่มวิววิวเมื่อกี้เราอยู่บนหลังคาตรงนั้นไหนใช่ปะแล้วอุกกาบาตชายผู้รอดกลางศิลา กายพี่ว่าแล้วไอ้รูพวกนี้มันไม่ได้เกิดตามธรรมชาติฟิวฟิวเมอ<า>ร<ฮ>์ซีเพนเาบาบานี่ขี่บาบาโอเคแล้วเข้าใหม่แป๊บโ,โอเคโหโหเมื่อกี้รอดได้ไงวะกายไม่มีฝนไม่มีฝนอุกกาบาตเม็ดไหนที่จะโดนมัวถึงตัวพี่ได้เลยฟิวมีแค่เขียนฟิวแต่พี่ว่ามันน่าจะโดนในเร็วๆนี้ เมื่อกี้เราอยู่บนหลังคาตรงไหนใช่ปะแล้วอุกกาบาตเต็มใสหน้าเลยกายตอนนี้ไม่มีอุกกาบาตเม็ดไหนที่สามารถพุ่งลงมาชนพี่ได้แต่พี่ว่าอาจอีกไม่นานเพราะว่าตอนนี้บ้าน้าคารพี่เริ่มจะจะพังเลยละรอดได้ไงวะโหยืนอยู่กลางสีละ <c oughs> ยืนอยู่บนเสาสวัสดีฟิวโดนค่ะชื่อฟิวเป็นฟิวอย่างวางงตอนนี้ก็โดนละขั้ตัวตายทันยังไงวะเนี่ย เ,เกิดดีเกิดดีเกิดดีโอเคตอนนี้เราวดข,ขี้มาเราต้องไปขี้ในทะเลใครมันพูดว่าซัส are you the blade art ออน h e blade ดอร์บอร์ดออฟฟิตแมยมันมาพอดีแล้วเราก็ตายพอดีแล้วเป็นไงไม่ได้เข้าใชก่กายไปเล่นจะไม่เข้าก็สหรับสำหรับในในเกมนี้อาจจะจำได้ใช่ไหมเออ ผมมมไ่่อน้แต่ก่อนที่ผมเคยลงไปในแมพของ n e รุ่ลล์ดีเซเตอวันนี้เรามาทำงานในโลบทุกคนอาจจะจำได้ใช่ไหมทุกคนอาจจะจำจได้ใช่ไหมเสียงมันเบาก็ะพุ้ยเดียวพูดดังๆพูดดังๆพูดมาเหมือนพูดแบบคุยี่แบบนี้อ่ทุกคนอาจจะจำได้ใช่ไหมมันก็ต้องใช่อยู่แล้ว ถ้าจำได้ก็ไปดู <C oughs> โอ้ยถ้าอยากดูต่อโอ้ยถ้าจำไม่ได้ก็ไปดูไป <C oughs> แผ่นดินไหวมันไหวจริงๆมันสั่นกระดุกกระดิกกระดุกกระดิกเลย <C oughs> โอย้ตึกดิโอตึกตึกโรบอกไปแล้วอย่างนี้โรบอกแล้ว,ลวอย่างนี้เราจะเอาโรบอกที่ไหนเล่นนะเดี๋ยวก่อน <C oughs> ไม่อย่างนี้โรบอกก็ล่มมาดิ <C oughs> แล้วเราจะเอาโรบอกที่ไหนมาเล่น ไม่ <IT S> หอคอยโรบอทเราทำไปแล้วแต่ย่งีเกมโรบอทมันจะมีต่อได้ยังไงอะแล้วแล้วเราจะาโรบอทที่ไหนเล่นโอ้ยโอ้ยเจ็บเท้าเสียนตำํำ <IT S> มีคนยืนดูหรอยดูอยู่น้ะเนี่ยเอ้ยอะไรกันเงีนเน่ย ปลายโรบอกจมไปแล้วแล้วฉันก็เลยจมเป็นคนต่อไปโอ้โหอะไรวะเนี่ย้มันกองทับอะไรวะอเนีแล้วทำไมตรงนี้มันไม่ปิวตรงนี้มันเป็นเนินดินสุดแข็งแกร่งมันน่าไม่ว่าจะลมหน้าไหนหรือจะอะไรหน้าไหนก็ไม่มีทงก็ไม่มีทางสามารถทำอะไรได้เ้วจะน้ำตาไหล เออมันหยุดแล้วมันหยุดยังไงวะวู้วันกือผู้รอดชีวิตวิดวิดบุตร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 วิดไหนช,ไหนช่ไม่เห็นเลยชื่อพี่อยู่งลงสุดนั่นออเอเอาเอา่ไกลกระโดดเล่นตายแล้วกันจะได้้ม,มันจะนนบล<อ>็อกประหลาดไไ,ไม่ได้ดเฮ้ยมีโรบอทอะมีโรบอทนี่ บายบายได้ไ right? หมรอรินอันต่อว้อันนี้โรงพลังงานมีเพียเราโรงพลังงานอาะไรไม่รู้เนี่ยที่หน้าตาเหมือนฟาร์มนี่ฟาร์มเหรอเนี่ยใช่เด็ดมนั่นโนดินเนียนินนาบ้านอะไรวะเนี่ยมันเป็นบ้านที่ไม่มีโฟนเจออะไรเลยเพราะมันวางวางป่าเอาเพราะเป็นอะไรขีใหม่ถึงมาเพราะว่าอะไรไม่รู้ เราไ oh. มาเราถึงมาเพราะอะไรไม่รู้เพราะว่าเราจะย้ายมาทีนุยเขียเพื่อโดนภัยพิบัติโดนภัยพิบัติทำอย่างวะคือมันช่วยอะไรอ่ะให้เราหายขึ้นหรอช่วยตื่นเต้นพเพราะว่าชีวิตช่วงนี้มันน่าเบื่อโอ้ยนี่อีกแล้วการทำตามสูตรพี่เอาไว้อยู่บนที่สูงยิ่งสูงยิ่งหนาวใครมันชื่อว่าโอ้ยเต็มกระบาลอูกระบาลลงใส่หัวพี่เต็มกระบาลเลยรนะ

สวัสดีเป็นไงบ้างเป็นไงบ้างโอตอนนี้มันอ้าวเย่ยสวัสดีเป็นไงบ้างวันนี้เราอยู่กันสองคนสบายไหมเนาะค่วจริงๆเราสามารถกระโดดลงหลุมห้อยข้างล่างได้เลยกระโดดเข้าไปไม่กระโดดเมื่อใครอยู่ในปองควันจะไม่มีสามารถมีอุกบาตผู้ใดจะไม่มีอุกบาตผู้ใดเออเออเต็มตหน้าอะไรแกเออกระโดดลงมาก็รอดแล้ววัดเดือ ไม่อย่างงี้สิ่งที่ฉันเรียนมาจากศาสตราจารย์โคโนฮะอย่างนี้ก็หายไปแล้วดิตลลงน้ำเป็นบ่อยจังไอ้นี่เออก็แบบคีนี่ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมก็แบบแบบแบบจะพูดอะไรวะเดี๋ยวก็แำหรับคีนี่ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบายบายไว้เจอกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับกับใครด้วยนะครับ กดอะไรก็ได้ที่กดได้ยยเว้นดีไลน์นะฮะกดอะไรอะไรก็ได้ที่มันกดได้ะฮะยยเว้นดีไลน์่นั้นนะฮะกดติดตามกดกระดิกกดอะไรก็ได้ช่างฮะผมขออย่างเดียวอย่ากดดีไลน์เลยฮนะบายอา้าวเริ่มเกมใหม่แล้วแถมแถมแถมไหนๆมันก็เริ่มเกมแล้วอุ๊บอุ๊บหยุดแถมไม่เถอะจะได้เป็น อย่างน้อยคลิปมันก็จะได้ยาวหน่อยให้มันจบแบบนี้มันก็ค้างคาใจเกินไปฮ่าป๊อปคอนอะไรวะทำไมมีดเป็นกลมยังเไงเอ้ยเพื่อนนี่ก็เล่นด้วยดีแล้วใครมันปีนไปข้างบนวะนะอุู่เป็นสปายเดอร์แมนหยุดเป็นสไปเดอร์แมนได้แล้วช่วยเล่นตามเครื่องอเราระวังหยุดเพราะนี่คือไฟเรื่อเรื่อเรื่อทำไมเครื่องมันไม่ทำไมเครื่องมันไม่ขึ้นทีทำไมขึ้น่ไฟอะไรอะ ไฟไหมอย่าอยู่ในพื้นที่ที่มีไฟเอาไปแล้วก็อ,อยู่แล้วดิไหนว่าไฟไหนว่าไฟไหนว่าไฟไฟอยู่ข้างล่างไฟลามแล้วโอ,อนน้ไม่กอด oh ไฟไหม้ไฟลามฮองไวะเนี่ยทำมันลามขึ้นมาบนนี้เนี่ยเราแย่แน่ เพอได้ตายหมู่เลยดูดิคนทุกคนมาอยู่บนที่สูงกันหมดเลย <c oughs> ไม่ใช่สูนามิสักหน่อย <c oughs> ไม่ไฟเบร์จะลามาแล้วอะไฟมอดเอไฟมันลามาแล้วเอใครมันเด้งแบบวะโอหมาหมุนที่แสนสวยกลายเป็นทะเลเพลิง <c oughs> เอาไงเดียวทุกคนถ้าเราอยู่อย่างนี้เราไม่มีโอกาสรอดนแน่น ลงไปก็ไม่ได้ลงไปก็ต้องเสียงภยัยการล่อนตัวลงไปไม่ใช่เรื่องดีเราต้องลงไหมนี่มั้ดูนั่นสิทะเลเพิงนะจนถึงตอนนี้มันน่าจะเหมาะไฟลงข้างล่างมันก็โดนแค่ตรงนั้นพื้นมันแข็งแก่งไปไหนวะ ก็จะคิดเรื่องขอตัวลาไปก่อนนะครับกดอะไรก็ได้ที่มันกดได้ยกเว้นดีไลค์ครับผมบ๊ายบาย